สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำเลยนะครับเป็นเตาแรงดันสูงเตาเร่งนะครับหัวเดี่ยวนะครับเป็นจุดอัตโนมัติด้วยนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องใช้ปืนนะครับไม่ต้องใช้ปืนยิงแก๊สนะครับจุด ที่จุดอัตโนมัติ spark ปุ๊บติดเลยนะครับแล้วก็สามารถเร่งหรี่ที่ วาล์ว spark ได้เลยนะครับน่าใช้จริงๆนะครับรุ่นนี้นะครับคุณลูกค้าลองชมดูนะครับไฟแรงนะครับไฟแรงแล้วก็อะไหล่มีตลอดนะครับคุณลูกค้าถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ยเราสามารถบริการหลังการขายคุณลูกค้าได้ตลอดเพราะเตานี้นะครับผลิตในเมืองไทยของคนไทยนะครับไม่ใช่นำเข้าคุณภาพสูงนะครับ ก็ชมคลิปสนใจโทรตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเชิญชมคลิปนะครับเชิญครับ ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับวันนี้เราก็มาแนะนำนะครับเตา ในครัวเรือนนะครับหรือไปใช้ในภัตตาคารร้านอาหารนี้ได้เลยนะครับอันนี้เป็นเตาเร่งนะครับเป็นเตา KB5 นะครับที่เขาเรียกทั่วไปคือเตาแม่ค้าเตาฟู่นะครับอันนี้คือเตาฟู่นะครับเตาฟู่ไม่ใช่เตาแรงดันสูงนะครับตัวนี้เตาแรงดันสูงแล้วเขาก็ออกแบบมาเพื่อใช้ในครัวเรือนนะฮะหรือไปใช้ในร้านอาหารก็ได้นะครับเพื่อความสวยงามนะครับสำหรับที่คุณลูกค้าเคยเห็นทั่วๆไปเป็นเตา แม่ค้าเตาเร่งอันนั้นใช้จะมีตัวจุดนะฮะต้องใช้ปืนอย่างนี้จุดใช่ไหมครับแต่รุ่นนี้เป็นเขาเรียกรุ่นออโต้นะครับคือจุดอัตโนมัตินะครับโดยไม่ต้องใช้ปืนนะครับแล้วเร่งหรี่นะครับอยู่ที่ วาล์วตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับไม่ต้องมีซ้ายขวาเลยนะครับอันนี้ยี่ห้อแก๊สเมติกนะครับโรงงานนี้นะครับยี่ห้อนี้ชื่อเสียงนานแล้วครับร่วม50ปีแล้วนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วก็เป็น เขาเรียกเป็นยี่ห้อเป็นโรงงานที่อยู่ภายใต้ อุปกรณ์ต่างๆที่ เตาแก๊สชั้นนำได้สั่งนะเขาผลิตอุปกรณ์นะครับพร้อมกันนั้นเขาก็ได้ผลิตเตาแก๊สด้วยอันมีคุณภาพนะครับคุณลูกค้านะครับตัวนี้นะครับ ผลิตในเมืองไทยนะครับอะไหล่ในเมืองไทยอะไหล่ทุกชิ้นทุกตัวนะครับ มีไว้บริการลูกค้าตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับทุกตัวแล้วเรามาดู อุปกรณ์หรือแต่ ส่วนควบของเตาเนี่ยที่ให้มาสำหรับรุ่นนี้นะครับซึ่งน่าใช้ไฟแรงจริงๆครับสำหรับอันนี้เขาสมัยก่อนนี้เขาเรียกเตาจีนนะครับ มันจะผัดได้แรงผัดผักบุ้งไฟแดงทำอะไรได้ไวนะครับแล้วก็ร้อนเร็วนะครับรุ่นนี้ประกอบด้วยนะครับคุณลูกค้า บังลม บังลมนี่ทำจากสเตนเลสหนาเลยนะครับสเตนเลสหนาไม่ใช่สเตนเลสบางนะครับไม่ใช่สเตนเลส 80% นะครับสเตนเลสหนาเลยนะครับคุณสังเกตนะครับคุณลูกค้าคุณสังเกตว่าทำไมเขาต้องทำเว้าๆตรงนี้ไว้เว้าๆตรงนี้ไว้ ครับ การใช้เตาแรงดันสูงเนี่ยต้องให้มีเขาออกมั่งครับให้มีไฟเขาออกด้านข้างนะครับ ไม่งั้นมันจะอั้นแล้วก็ตีลงล่างซึ่งอันตรายนะครับเขาก็เลยให้ออกข้างๆนี่นะครับแต่บังลมด้านนี้บังลมด้านนี้วางกระทะได้วางหม้อได้นะครับ หรือจะวางหม้อใหญ่ๆกว่านี้เราก็เอาบังลมออกนะฮะแล้วก็วางหม้อได้เลยนะครับอันนี้สำหรับวางกระทะได้ด้วยนะครับแล้วก็บังลมได้ด้วยนะครับแล้วดูตัวนี้นะครับคุณลูกค้า เคยเห็นไหมครับ จานรองเขาเนี่ยนะครับทำจากเหล็กหล่อนะครับคุณลูกค้าทำจากเหล็กหล่อเลยนะครับ ที่คุณเห็นลูกค้าเห็นในเตาบ้านทั่วๆไปเนี่ยครับทำจากเหล็กปั๊มนะครับแต่นี่ทำจากเหล็กหล่อนะครับ ผมว่านะอายุการใช้งานนะเตาจะพังก่อนเหลือแต่ไอ้นี่นะเนี่ยนะครับเพราะว่ามันหนาจริงๆหนาแล้วหนักด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องว่าขาเตาตัวนี้จะหักเนี่ยมันไม่มีนะครับมันไม่มีแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเขาทำมาคุณภาพสูงจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูไฟนะครับเดี๋ยวเรามาดูไฟกันนะครับอันนี้น่าใช้นะครับก็คุณลูกค้าดูคลิปผมแล้วนะครับเขามีทั้งคู่ทั้งเดี่ยวนะครับส่วนเตายืนเนี่ยก็มีนะครับที่มีขาเนี่ยในคลิปต่อๆไปเนี่ยเราก็ทางผมนะครับร้านตลาดไทแก๊สก็จะนำมาเสนออีกนะครับแต่ตอนนี้คลิปนี้เอาทีละอย่างนะครับลูกค้าสนใจอะไรก็ สอบถามโทรเข้ามาที่เบอร์นี้นะครับว่ามีแบบคู่ไหม มีแบบมีขาไหมอะไรเงี้ยครับอันนี้เราตั้งโต๊ะนะครับต้องหาขาวางครับโดยมากครัวในบ้านทั่วๆไปนี่นะโดยมากนี่เขาจะทำเป็นซิงค์ไว้แล้วนะครับทำก่อเป็นอิฐปูนถือปูนไว้นะครับแล้วก็สำหรับไว้วางเตานะครับอันนี้เรามาดูไฟนะครับ ใช้แรงดันสูงนะครับนะฮะใช้หัวปรับแรงดันสูงแบบนี้นะครับอาจจะไม่มีเกแบบนี้ก็ได้นะครับใช้หัวปรับแรงดันสูงแต่ให้แนะนำนะครับคุณลูกค้าครับถ้าเพื่อความปลอดภัยนะครับใช้ระบบป้องกันแก๊สรั่วนะครับ นี่เลยครับคุณลูกค้าป้องกันแก๊สรั่วนะครับหัวนี้เลยนะครับจะใช้หัวนี้ก็ได้นะครับนี่ป้องกันแก๊สรั่วนะครับของยี่ห้อไฮแก๊สของคนไทยอยู่ดีแล้วครับของคนไทยนะครับคุณภาพสูงนะครับนี่เรามาดูเตานะครับ นี่ครับไฟแรงเลยนะครับหรี่ได้นะครับคุณลูกค้าหรี่ได้นะฮะหรี่ได้เบาๆได้นะครับและแรงก็ได้นี่ครับแรงนะครับอันนี้ที่เห็นแดงๆนี่เป็นเขาเรียกเขม่ามันนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวเอ๊ะว่าทำไม มันมีเขม่าแบบนี้นะครับอันนี้เป็นลักษณะว่าเนี่ยสวยไฟสวยนะครับประหยัดแก๊สด้วยนะครับไฟเขียวเลยนะครับแรงด้วยแล้วก็ใช้ง่ายนะครับเพียงแค่บิดแค่นี้เองครับ บิดแล้วก็เบาอยู่ที่ทางเดียวแล้วนะไม่ต้องฉาปืนนะครับแล้วก็ด้านล่างมีลิ้นชักหน่อยนะครับเพื่อว่า เศษอาหารหล่นลงไปนะครับ จะได้ไม่เปื้อนเคาน์เตอร์เราเราก็ดึงออกมาเนี่ยนะครับ คุณลูกค้าสนใจนะครับ โทรเข้ามาติดต่อสั่งซื้อได้เลยครับ เรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ